สวัสดีตอนเช้าๆ กับอากาศที่เย็นสดชื่นครับผม นานแล้วนะที่ลุงไม่ได้ถ่ายทำให้ชมกัน ก็คือช่วงนี้คือในช่วงหน้าหนาวครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ชมกันมากนัก ตอนนี้เรามาชมดอกเคมเมเลียกันครับ ดอกเคมเมเลียช่วงหน้าหนาวกำลังจะเปลี่ยนเข้าฤดูสปริงแล้ว ฤดูสปริงคือฤดูดอกไม้ออกดอกนั่นเอง นี่ เรามาชมเคมเมเลียกัน ออกดอกฤดูแรกกัน ตัวนี้เคมเมเลียดีเซอร์ครับ ชื่อพันธุ์ดีเซอร์ หลังจากนกมากินดอกนะ นกชนิดหนึ่งชอบกินดอกมากเลย หลังจากนกกินไปเสร็จแล้วยังออกดอกให้ชมอยู่ สวยงามอยู่เหมือนกันนะ ดูสิ โดนจิกกินตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นดอกจูม พอบานขึ้นมาหน่อยเขาก็ไม่กินแล้ว นกก็ไม่กินแล้ว แต่ก็ยังครองสวยงามให้ชมอยู่เนาะ ตอนนี้ดอกเคมเมเลียเริ่มครับ เริ่มทยอยออกดอกแล้ว ออกดอกเรื่อยๆครับ จนถึงนั่นแหละ เดือนธันวานั่นแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเดือน เพิ่งเริ่มต้นวันที่ 1 สิงหา ตอนนี้ 1 สิงหา ออกดอกต้นแรกครับ ออกดอกประเดิมให้ตอนนี้ต้นแรก นี่ ถ้าบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ เช้านี้น้ำค้างน้ำแข็งลงตามหญ้าประมาณ 3 องศาเช้านี้ ไป เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง มาดูดอกเคมเมเลียช่วงฤดูกาลแรกๆกัน นี่เพิ่งออกดอกจูมกันตอนนี้ หลายพันธุ์ครับ หลากหลายพันธุ์ หลายพันธุ์หลายสี นี่ทำสวนกันใหม่กัน ไม่มีอะไรครับวันนี้ โอเค เอาความสวยงามมาแบ่งกันชมเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับผม ความสวยงาม <laughs> นกกินดอก เหลือไว้ให้นิดหน่อยนะ นกชอบมาทำลายมากินนะท่าน ไม่ถ้าทำลายมากินดอกจูมครับ ดอกจูม กินเบื่อแล้วเขาก็ไปกัน นกตัวใหญ่ๆแล้ว สักพักคงเบื่อแล้ว เพราะว่ามันมีเยอะตอนนี้ ดอกไม้กำลังออกเยอะ นกคงเบื่อกิน ดอกจูมกำลังขึ้นมาเต็มเลยตอนนี้นะ สักพักก็ได้ถ่ายทำให้ FC ชมกันแล้ว ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะ สีอะไรบ้าง นี่ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นครับ เริ่มต้น หลายท่านหลายคนที่ถามมาว่าขายไหมครับลุงก็ไม่ขายนะครับนะ เราก็เอาฟอร์มสวยงามมาแบ่งปันกันชมกัน ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ไป มาดูดอกจูมดอกอะไรของเขาแล้วมียังไงอะไรบ้าง ดูสิ สวน ทำงานสวนดอกไม้หลังบ้านกัน ตั้งแต่ลุงย้ายมาอยู่ที่บริเวณ ป่าเขานี้นะ 3-4 ครับปีนี้เข้ามาปีที่4แล้ว บ้านหลังเก่าก็ขายไปแล้ว เรามาบ้านหลังใหม่กัน ต้นดอกไม้พวกนี้ลุงก็ขุดมานี่ ขึ้นมาเดีย ขุดมาจากบ้านหลังเก่าขูดมากัน เท่าที่ จะเอามาได้ ต้องล้อมรั้วมิดชิดครับให้มิดชิดเลยล้อมรั้วมิดชิด แล้วก็ตามด้วยลวดหนามตามด้วยสายไฟช็อตครับนี่เสาไฟฟ้าช็อตสองอัน พอกระตุกให้สัตว์ป่า กลัวครับไม่ถึงให้ตาย ไม่ถึงให้ตายกระตุก ดูข้างนอกที่เป็นรูๆไหมรูนี่รูคือรู กระต่ายนะกระต่ายป่าเยอะ กระต่ายป่าข้างนอกเยอะมากเลยครับทั้งกระต่ายป่าทั้งกรวงทั้งอะไรมากิน พืชกันก็ต้องล้อมรั้วมิดชิดกัน แต่ตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราไม่ได้สวนอย่างนี้หรอก ดูข้างบ้านเขาว่าไม่มีสวนอะไรเลยข้างบ้านไม่มีสวนอะไรเลยโล่งๆกันหมด เพราะว่าสัตว์ป่ามากินเยอะ ถ้างั้นเราไม่ได้ดูดอกไม้กันแล้ว ต้องทำใจต้องเอา วางเงินซื้อรั้วซื้ออะไรกันให้มิดชิดเลย ดูสิ ตาใหญ่แล้วนะมาถึงก็เป็นตาเล็กเห็นไหม กันกระต่าย นี่ วันนี้แดดจะแจ่มจ้าหน่อย นี่ดอกไม้กำลังจะออกดอกหน่อยนะนี่โดนมากินนกนี่ ไปกะมาแจะกินแทะกินดอกจูบของเขา ไปเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่มันจะเริ่มต้นครับเริ่มต้นแคมเมเลีย เริ่มต้นอีกสักเดือนกว่าๆนะจะอลังการในตอนนี้ นกคงไม่มากินแล้วล่ะเพราะนกคงเบื่อแล้ว กว่าจะถึงช่วงนั้นเนาะตรงนี้ช่วงแรกๆกัน นกก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง ยังหนาวเย็นอยู่ครับ ตอนกลางคืนก็0 องศา ถ้าแจ้งๆโล่งๆเนี่ยอากาศมันจะเย็นมากเลย ดูต้นไม้ต้นดอกเคมเมเลียต้นนี้ดิลุงเอาตะข่ายคุมไว้ดิ ถ้าไม่คุมไว้นะก็ไม่เหลือแล้วนี่ นก ชอบกินต้นนี้มากเลยปีกายนี่ไม่เหลือให้เห็นสักดอกเลย <laughs> ปีนี้เห็นตั้งแต่ ตะข่าย เนี่ยจุนชอบดอกของเขาดอกสวยงามมากเลยเห็นทุกคนในเห็นไหม เราก็ดูได้เฉพาะในนี้นะ นี่ ในตะข่าย ถ้างั้นนะดูข้างนอกดูเอาออกไม่ได้เลยนะถ้าออกแล้วไม่เหลือเลยนะ กินหมด นี่พันธุ์นี้ลุงชอบมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ลุงเขาเอาออกให้ FC ดูชมดูแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ไง เคมเมเลียครับ ดอกเคมเมเลียที่ลุงชอบ นกก็ชอบเหมือนกัน ต้องเอาตะข่ายคมครอบไว้ ถ้าอย่างนั้นเราไม่เห็นดอกนี่หรอก โดนกินหมด นกนี่ สวยงามครับ ดอกนี้พันธุ์นี้ ดูสิ กำลังโผล่ปลกปะและขึ้นมา นี่ฉลากของเขา นี่พันธุ์อะไรดูเอาอีกนะทุกคน <laughs> นี่ คงจะหวานน่าดูเนาะ นกถึงชอบกิน คนเรานี้ แต่เห็นความสวยของเขา เราต้องพยายามทำใจเอา ต้องเอาตะข่ายครอบไว้อย่างนี้นะ ถ้าไม่ครอบไว้เราก็ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวสักพักลุงจะปิดแล้วนะ ไม่เหลือ ไป นี่บรรยากาศตามสวนครับ บ้านสวนของเรา เดี๋ยวกำลังออกฝั่งโน้นนะ ฝั่งไม่มีแดดก็มีน้ำแข็งปกคลุมมาหน่อยหน่อยหนึ่ง เอาความสวยงามมาแบ่งปันกันชมครับ ไปรอเดือนสักเดือนกว่าๆนะ จะเห็นความอลังการของดอกไม้อยู่ตรงบริเวณนี้ อดใจรอแป๊บหนึ่ง ไป ลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะทุกคน หวังว่าคงชอบกันแล้วไว้คลิปหน้าจะมีดอกไม้มาให้ชมอีก หลายอย่างหลากหลาย ไป สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับ